สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ เรื่องเล่าเคล้าเพลงในตอนนี้ ก็จะเป็นตอนที่ ผมถือว่า เป็นตอนที่สำคัญที่สุดสำหรับผมตอนหนึ่งเลยทีเดียว นั่นก็คือตอน เชิดชูบูชาครูครับ และในตอนนี้ผมขออนุญาตท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน นำเสนอผลงานของตัวเองครับ นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยทีเดียว ที่ผมได้รับมอบหมาย ให้ทำหน้าที่เขียนเพลง เพื่อเป็นการรำลึกนึกถึงเป็นการเชิดชูบูชาครูโดยเฉพาะคุณครูไพบูลย์บุตรขันที่เป็นสุดยอดครูเพลงลูกทุ่งและครูเพลงลูกกรุงที่หาตัวจับยาก เรียกว่าท่านเป็นระดับปรมาจารย์เลยทีเดียวในด้านของวงการเพลงที่ นักร้องทั้งเก่าและใหม่ ให้ความเชื่อมั่น ในผลงานเพลงของครูที่มีอยู่เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำนม โลกนี้คือละคร มนรักแม่กลองมนรักลูกทุ่ง เพลงน้ำตาเทียน แล้วก็อีกหลายต่อหลายเพลงนะครับจะเป็นเพลงแว่วเสียงซึง ลานสาวกอดแม่อายเสะอื้นแคนลำโขง อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นเพลงที่ ได้รับความนิยมแล้วก็เป็นที่ยอมรับของบรรดา ทั้งนักแต่งเพลงนักร้องเพลง นัก จัดรายการเพลง และครูเพลงด้วยกันรวมไปถึง นักดนตรีผู้เรียบเรียงสุประสานทั้งหลาย ต่างชื่นชมและยกย่องว่าคุณครูไพบูลย์บุตรขันนั้นเป็นสุดยอดครูเพลงจริงๆที่หาตัวจับยาก เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจึงมาเชิญชวนท่าน ร่วมกันรำลึกนึกถึง แล้วก็เชิดชูบูชา บุญคุณหรือว่าพระคุณของครู ที่มีต่อ แผ่นดินไทย มาจนบัดนี้ ก็ 45 ปี ที่ครู ได้เสียชีวิต และทิ้งผลงานเพลงให้พวกเรา ลูกหลานได้รับฟังได้ร้องสืบเนื่องกันมายาวนานเพราะฉะนั้น ผมจึงถือว่า ได้รับเกียรติสูงสุด ที่ ได้รับการมอบหมายให้เขียนเพลงเชิดชูบูชาครูในครั้งนี้ เพลงนี้ได้ถูกนำมาใช้ในงานรำลึกนึกถึงคุณครูไพบูลย์บุตรขันประจำปี 2547 ณ วัดสำแล นะ จังหวัดปทุมธานีนะครับซึ่งเป็นวัดที่ เขาเอากระดูกหรือว่าอัฐิของครูไพบูลย์นั้น ไปไว้ ให้บรรดาลูกศิษย์ลูกหา ได้รำลึกนึกถึงได้ไปกราบไหว้ เพื่อขอพรจากครู ตามความเชื่อของคนไทยเรา ที่ว่า เราเป็นลูกศิษย์ลูกหาเรามีครูบาอาจารย์คอยปกปักรักษาเราอยู่ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปกราบไหว้ไปขอพรท่าน เราก็จะได้พรนั้นจากคุณครู ซึ่งอันนี้หมายถึงว่าเราก็ต้องแสวงหาด้วยตัวเองด้วยนะครับแล้วเราก็จะได้พรอันนั้น ตามที่เรามุ่งมั่นปรารถนา วันนี้ ก็ไม่ยาวมากนะครับจะให้ฟังเพลง เป็นเพลงที่ผมได้รวบรวมชื่อเพลงของครูทั้งหมด ประมาณ28เพลง มาร้อยเรียงให้เป็นเพลงเพลงนี้นะครับ ก็ลองฟังดูว่ามีเพลงอะไรบ้าง แต่ละเพลงก็ล้วนแล้วแต่เป็นที่รู้จักของบรรดานักฟังเพลงทั้งสิ้น และเป็นที่ยอมรับของประชาชนคนไทยมายาวนาน ผลงานภาสกรเขียนคำร้องทำนองครับโป้ปากน้ำเรียบเรียงสุภสาร ผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ร้องเพลงในครั้งนี้ก็คือคุณสุริยาฟ้าปทุม ลองฟังดูนะครับชื่อเพลง ไพบูลย์บุตรขันตำนานแผ่นดิน หรือที่ผมชอบเรียกว่าครูไพบูลย์บุตรขันหนึ่งในตำนานแผ่นดินนั่นเองจริงๆผมตั้งชื่อไว้แบบนี้นะครับแต่ว่าผู้ที่เขาทำปกซีดีเขาก็จะนำไปย่อชื่อเพื่อให้มันสั้นลงนะครับแต่ใจจริงแล้วผมอยากจะใช้คำว่าครูไพบูลย์บุตรขันหนึ่งในตำนานแผ่นดินมากกว่านะครับก็เอาเป็นว่า ผมจะให้ท่านฟังเพลงนี้ ในตอนนี้ ลองดูว่า เพลงนี้จะให้อะไรกับท่านบ้างแล้วก็นิดนึงนะครับ พี่สุริยาฟ้าปทุมซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับการมอบหมายให้ร้องเพลงนี้ก็ได้ช่วยผมเกลาเนื้อบางส่วนบางตอน ให้มันดูดีขึ้นสละสลวยขึ้น เพราะพี่สุริยาฟ้าปทุมเป็นนักร้องที่ ชอบ ร้องเพลงเนื้อน้อยๆเอื้อนเยอะๆท่านมักจะพูดเสมอว่าล้วงก่อนแล้วค่อยเล่นอันนี้ไม่ได้เป็นการพูดแบบลามกนะครับแต่ว่า คำว่าล้วงก็คือล้วงคำ แล้วก็เล่นก็คือเล่นคำเอื้อนคำ นะครับอ้าวเดี๋ยวลองฟังดูแล้วกันว่าล้วงแล้วค่อยเล่นเป็นยังไง สุริยาฟ้าปทุมร้องให้ฟัง ชื่อเพลง ครูไพบูลย์บุตรขันหนึ่งในตำนานแผ่นดินภาสกรเขียนคำร้องทำนองโป้ปากน้ำเรียบเรียงสุภสารสุริยาฟ้าปทุมขับร้องพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ
เพลงข้าน้ำนมลอยลมแววมา คะนึงถึงคุณมารดา พระคุณท่วมฟ้ายิ่งใหญ่ เกิดเป็นชาวดิน ทวินกลิ่นโคลนสาบควายฝันถึงแม่แตงร่มใบ เธอเป็นขวัญใจ คนจน เสียงเพลงโลกนี้คือละคร อย่าลืมความหลังครั้งก่อนตอนน้ำตาเทียนร่วงหล่น ท้องทะเลทองมนรักแม่กลองสุขล้น เฝ้าคอยดอกไม้หน้าฝน จวบจนฝนสาฟ้า ใส ใจใส สะอาด ความสามารถมากมี ครูคนนี้ ท่านพร้อมที่จะให้ อยู่เบื้องหลังสร้างเพลงดังทั่วไทยมีมนต์ขลังยิ่งใหญ่ อยู่ในใจแสนนาน นี่คือแบบอย่างผู้สร้างงานศิลป์ให้เหล่าศิลปิน โบยบินด้วยเพลงครูท่าน จากใจศรัทธา ที่สูงค่านั้น ครูไพบูลย์บุตรคำหนึ่งในตำนาน แผ่นดิน นี่คือแบบอย่างผู้สร้างงานศิลป์ให้เหล่าศิลปิน โบยบินด้วยเพลงครูท่าน จากใจศรัทธา ที่สูงค่านั้น ครูไพบูลย์บุตรคำหนึ่งในตำนาน แผ่นดิน